สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 22 กรกฎาคมครับเนาะ ปี 68 ไม่ใช่กุมภาครับเนาะ กรกฎาคมแล้ว ทีนี้ก็เช้าวันอังคารครับเนาะ คลิปนี้จะมาแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ คลิปนี้เป็นของเซียนใจดีนะครับ ก็ขอบคุณเซียนใจดีนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับเนาะ ให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ สำหรับคอรัฐบาลไทยนะครับ ส่วนคอฮานอยก็คลิปต่อไปครับเนาะ คอฮานอย คลิปต่อไป ก็นี่ก็วันอังคารครับเนาะ อีกทำงานไม่กี่วันก็จะได้หยุดครับเนาะ หยุดยาว หยุดพักผ่อนติดต่อกันครับเนาะ หลายวัน ช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยเหลือเกินครับเนาะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมาก ก็ขับรถขับเรือก็ระมัดระวังครับเนาะ ระมัดระวัง ก็คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับเนาะ ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวที่หนองประจักษ์ครับเนาะ ที่อุดรนะครับ เที่ยวหนองประจักษ์ พาน้องนนท์มาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็แวะให้อาหารปลาอาหารนกก่อนกลับบ้านเหมือนเช่นเคย บ่าวสามไปอุดรบ่อยครับ ปีหนึ่งสองสามครั้งครับเนาะ มีธุระต้องไปทุกปีครับเนาะ สองสามครั้ง ต่อปีต้องมีครับเนาะ สองสามครั้ง ไปธุระปะปังครับเนาะ ก็ไปเมื่อไหร่ก็พาน้องนนท์แวะเที่ยวที่หนองประจักษ์ทุกครั้งนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายไม่พลาดแน่นอนครับ น้องนนท์ไม่พลาด ถ้าไปต้องไปปั่นจักรยานให้ได้นะครับเนาะ น้องนนท์ ก็การออกกำลังกายนะครับเนาะ ก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับ เน้นไปที่แนวทางเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะ ชมบรรยากาศสวยๆครับเนาะ ธรรมชาติบ้านเรา ต้นไม้ใบหญ้า แม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ธรรมชาติบ้านเราเจริญหูเจริญตานะครับ จะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะ นานๆมองหน้ากันนะครับ เน้นที่แนวทางดีฝ่านะครับเนาะ ก็อยู่ด้วยกันไปครับเนาะ ให้ครบตามกฎ YouTube เขานะครับ ใจเย็นๆครับเนาะ ไม่ต้องใจร้อน ใจเย็นๆ เราทำ YouTube ก็ต้องทำตามกฎเขานะครับเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ดูผลงวดที่แล้วนะครับเนาะ ของเซียนใจดีก่อนนะครับ เซียนใจดี เซียนใจดีให้แนวทางมากับเมื่อวานนะครับเนาะ เซียนใจดีอาจารย์ทองให้มาเมื่อวาน เดี๋ยววันนี้ลงเซียนใจดีก่อนนะครับเนาะ ก็คลิปต่อไปก็เป็นฮานอยครับเนาะ ให้คอฮานอยทยอยลงนะครับเนาะ ทยอยลง ก็งวดที่แล้วเซียนใจดีให้แนวทางมาบนล่างเด่น 7 รอง 3 นะครับ เด่น 7 รอง 3 เสียดายครับเนาะ 3 ไปเข้าหลักร้อยนะครับ เสียดายมาก ถ้าอยู่หลัก 10 หลักหน่วย มีลุ้นแน่นอนครับเนาะ มีลุ้นแน่นอน บังเอิญพี่เขาไปอยู่หลักร้อยซะ รัฐบาลไทย 2 ตัวล่างออก 26 3 ตัวบนออก 324 นะครับ 324 3 ไปอยู่หลักร้อยก็จับคู่ลำบากเลยนะครับเนาะ จับคู่ลำบากเลย ให้ 7 กับ 4 มา เอ้ย 7 กับ 3 มา จับคู่ก็ 70 71 78 79 นะครับ ถ้า 3 ก็ 30 31 38 39 ไม่มีนะครับเนาะ รัฐบาลไทยก็ออก 324 จะได้ครับเนาะ น่าจะมา น่าจะเป็น 4 นะครับเนาะ น่าจะเป็น 4 จะได้เป็น 3 แทน แต่ก็ถือว่าเข้าเลขวิ่งครับเนาะ เข้าเลขวิ่งอยู่ แต่จับคู่ลำบากครับ เข้าหลักร้อยลำบากแน่นอน ใครก็แล้วแต่จับคู่ลำบากแน่ๆ ถ้าเข้าหลักร้อยครับเนาะ จะเข้าหลักร้อย ก็วันนี้ก็มีให้ได้มาแล้วครับเนาะ สำหรับแนวทางของเซียนใจดีนะครับ เซียนใจดี ใครสะดวกจดจดไว้นะครับ ใครสะดวกจด สะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้จับตาที่เลขประกบนะครับ ของเซียนใจดีครับเนาะ จับตาที่เลขประกบ ค่อนข้างมั่นใจครับเนาะ ค่อนข้างมั่นใจ มีให้เห็นแน่นอนครับเนาะ บนล่างมีให้เห็นแน่นอน เลขประกบสี่ตัวนี้นะครับเนาะ งวดนี้ให้มาแล้ว งวดวันที่ 1 สิงหาคมปี 68 นะครับ เซียนใจดีให้มาเด่น 0 รอง 1 นะครับ เด่น 0 รอง 1 จับคู่ให้นะครับเนาะ ถ้า 0 มา 06 07 08 09 นะครับ ถ้า 1 มาก็ 16 17 18 19 นะครับ แปดคู่ ทวนครั้งนะครับ บนล่างเด่น 0 รอง 1 จับคู่ 06 07 08 09 16 17 18 19 นะครับ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่ถ้าหลัก 6 นะครับเนาะ หลัก 0 นะผู้ผิด ถ้าติด ถ้า 0 มา ให้เน้นไปที่ 06 แล้วก็ 08 นะครับ 06 กับ 08 ตัวเน้นครับเนาะ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆ นะครับ ถ้าหลัก 0 มา แต่ถ้าหลัก 1 มาก็คือ 16 กับ 18 นะครับ คล้ายๆ กันครับเนาะ 16 กับ 18 สี่คู่นะครับ ขีดเส้นใต้ให้แดงๆ ครับเนาะ บ่าวสามจะไม่วงกลมนะครับเนาะ วงกลมดูไม่ค่อยสบายตาเท่าไหร่ บ่าวสามจะขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะ สี่คู่นี้ครับเนาะ สำหรับเซียนใจดี งวดนี้เลขสวยครับเนาะ เลขสวย เลขที่ออกบ่อยด้วยครับเนาะ 606 07 08 09 เลขที่ออกบ่อยนะครับเนาะ 09 ก็ออกล่างไปเมื่อไม่กี่งวดที่ผ่านมานะครับเนาะ เลขเดินดีนะครับเนาะเลข0เลข9เดินดี จะบนจะล่างเราไม่รู้ครับเนาะก็ประมาณนี้16ก็ออกบ่อยครับเนาะแต่ก่อนช่วงนี้ก็เป็น62มานะครับงวดที่แล้ว วันนี้ก็ให้มาน่าจะมี6อีกแล้วเนาะเอา1มาใส่6 1 6นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะหวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ออก46แล้วยังมาออก24ได้เลย จะภาษาอะไรครับเนาะออกแล้วออกได้อีก หวยไม่มีตัวนั่นครับเนาะ รัฐบาลกองฉลากเขาไม่มีตัวดับเรานะครับเนาะก็ออกแต่พืชตะพือครับเนาะแต่เรามาดับกันเองเพื่อจะหาตัวที่มัน ซื้อให้แคบลงเฉยๆครับเนาะให้แคบลงถ้าโชคดีก็เป็นไปตามคาดก็ กระชับลงไปนะครับเนาะสำหรับคนคอรัฐบาลไทยครับเนาะ ส่วนถ้าเอาไม่อยู่ก็ถือว่าโชคร้ายไปประมาณนี้เห็นว่าที่จริง กองฉลากเขาไม่ดับกับเรานะครับเนาะเขาไม่ดับกับเรา แต่เราทำมาบรรดาเซียนบรรดาอาจารย์ทำมาเพื่อจะตัดให้น้อยลงกระชับลงครับเนาะให้ตีวงแคบเข้ามา โชคดีก็สบายไปครับเนาะแต่โชคไม่ดีก็งวดหน้าก็แก้ตัวใหม่ประมาณนี้ครับเนาะทำให้แคบลงเฉยๆก็ประมาณนี้ ก็ครบถ้วนครับเนาะสำหรับทางเซียนใจดี ใครชอบก็จัดไปเนาะใครเป็น FC เซียนใจดีส่วนตัวผมชอบนะครับเนาะ ชอบ ศูนย์วันนี้ชอบศูนย์ไม่เป็นไรครับเนาะบ่าวสามชอบศูนย์ แต่ทางบ่าวสารคามยังไม่ทันลงครับเนาะ ยังไม่ทันลง ทำได้แล้วครับเนาะแต่ยังไม่ทันลง แต่ถ้ามีเวลาก็อาจจะต่อจากคลิป ฮานอยก็ได้ครับเนาะอาจจะต่อจากคลิปฮานอยก็ได้ ลงให้เป็นแนวทางครับเนาะ หวังงวดนี้หวังว่าจะเอาคืนเหมือนเดิมครับเนาะหวังว่าจะเอาคืน คัดแล้วคัดอีกพยายามคัดให้ดีที่สุดนะครับเนาะ หลังจากพลาดท่ามาหลายงวด อ่ะก็ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคนเฮงๆรวยๆครับเนาะงวดที่ ใครไม่ถูกหวยรวยเงินมาหลายงวดกว่านี้ก็ให้ สอบผ่านนะครับเนาะปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะปลดล็อกให้ได้ ครึ่งปีครับเนาะครึ่งปีแล้วค่อนแล้วเนาะไม่ใช่ครึ่งค่อนปีแล้ว คอยสอบผ่านคอยแก้ตัวได้นะครับเนาะเฮงๆรวยๆเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ